สวัสดีครับวันนี้เรามา test มอเตอร์ปัดน้ำฝนให้กับลูกค้ากันนะครับลูกค้าสั่ง1ชุดครับผมลูกค้าสั่ง1ชุด1ชุดจะมีมอเตอร์ปัดน้ำฝน1ตัวตัวปรับรอบ1ตัวนะครับตัวปรับรอบจะแถมสายบอกรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยสายแบตบวกแบตลบครับผมสายของมอเตอร์ลูกค้าสลับได้เด้อ2เซนนี้ลูกค้าสลับได้เลยเพราะว่าเรามีตัวปรับรอบตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมชุด number 1739ผมมาเดี๋ยวเรามา test ให้กับลูกค้ากันเลยนะครับ สายแบตบวกแบตลบลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าจะต่อไม่เป็นทางเราจะบอกรายละเอียดให้ทั้งหมดเลย ประมาณนี้โอเคผมมาเปิดครับผมซ้ายปกติครับผมขวาปกติครับผมเห็นชัดไหมเอ่ยเบารอบครับผมปกติครับผมเพิ่มรอบปกติครับช้าเร็วได้หมดเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนำไปประดิษฐ์หรือใส่รถตรงรุ่นนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมซ้ายขวาได้ปกติเลย โอเคผมช้าเร็วได้ปกติ ลูกค้าท่านใดสนใจนำไปประดิษฐ์หรือใส่รถตรงรุ่นนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมชุดนี้นะครับเหมาะสำหรับตะย่างปลาย่างไก่ย่างหมูทำโรวิ่งไก่ปลาดี DIY ได้ทุกอย่างเลยปลาดี DIY ได้ทุกอย่างเลยลูกค้าท่านใดสนใจนำไปทำนะครับถังปุ๋ยถังโรยปุ๋ยการฉีดพ่นยาได้หมดเลยลูกค้าท่านใดสนใจทักสอบถามทางข้อความเพจหรือโทรสอบถามได้เลยครับโอเคผมชุด number 1739พร้อมจะส่งครับขอบคุณลูกค้ามากครับขอบคุณครับผม